บ้านลูโบ๊ะลือซง หมู่ที่ 2 ตำบลมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การตรวจประเมินการปฏิบัติงานของผู้ใหญ่บ้านดีเด่น ประจำปี 2557 อำเภอสุไหงโกลกได้มีการประกวดเพื่อคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้มีผลงานดีเด่น ประจำปี 2557 ซึ่งคณะกรรมการระดับอำเภอได้พิจารณาคัดเลือกผู้ใหญ่บ้านดีเด่น และมีผลงานในการปฏิบัติหน้าที่ในด้านต่างๆ ตามภารกิจและนโยบายของกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ผลจากการพิจารณาได้คัดเลือกนายนาทวี ตันเหมนายู ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 บ้านลูโบ๊ะลือซง ตำบลมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เพื่อเข้าคัดเลือกรับรางวัลผู้ใหญ่บ้านดีเด่น ประจำปี 2557 ในระดับจังหวัด ประวัติพร้อมผลงานดีเด่นโดยสรุปดังนี้ นายนาทวี ตันเหมนายู อายุ 50 ปี อยู่บ้านเลขที่ 15/1 หมู่ 2 ตำบลมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2556 การประพฤติ นายนาทวี ตันเหมนายู เป็นผู้ที่ประพฤติตนอยู่ในกรอบศีลธรรม มีความรักเอาใจใส่ต่อครอบครัว ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชน และประชาชนในหมู่บ้าน ประวัติการเป็นผู้นำ สำหรับประวัติการเป็นผู้นำ การเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลมูโนะ ของนายนาทวี ตันเหมนายู ได้ทำหน้าที่เป็นประธานกองทุนหมู่บ้าน เป็นประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านลูโบ๊ะลือซง และเป็นประธานชมรมกีฬาบ้านลูโบ๊ะลือซง โดยได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และกลยุทธ์ในการทำหน้าที่ไว้อย่างชัดเจน โดยวิสัยทัศน์มีดังนี้ มุ่งส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาหมู่บ้าน สู่วิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ 1. ส่งเสริมสนับสนุนแหล่งเรียนรู้ในชุมชน 2. ส่งเสริมการจัดการกองทุนชุมชนเพื่อเพิ่มศักยภาพในการบริหารจัดการชุมชน 3. ส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น 4. ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน องค์กร กลยุทธ์ 1. ปลูกจิตสำนึกให้ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมวางแผน ร่วมตัดสินใจ ร่วมแก้ปัญหา และร่วมพัฒนาในชุมชน 2. สร้างแรงบันดาลใจให้ปฏิบัติตนตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยชุมชน